พี่สวัสดีครับ อาจจะพูดดังเล็กน้อยเนาะ
ได้
นะครับคุณพี่เดินทางจากที่ไหน
จากอำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
บ้านนาสารสุราษฎร์ธานีเลยนะ
ค่ะ
โอ้โหเดินทางมากี่วันรถอะไร
มาไอ้รถน้องก็ส่วนตัวค่ะ
อ๋อมารถส่วนตัวนี่แหละโอ้โหนี่ทรหดมากเลย
เพราะว่าถ้าที่ขึ้นรถประจำทางก็คงไม่ไหวน้ำหนักมันเยอะ
น้ำหนักเยอะใช่สิ่งที่เอามาเนี่ย โอ้โหหนักมากครับ คุณพี่สงสัยยังไงผมถามหน่อยสิ่งที่คุณพี่นำมาเนี่ย
คืออยากขายเป็นของเก่าของโบราณอะไรพวกนี้
อยากขายเป็นของเก่าของโบราณแล้วคิดว่า พอไปถามเห็นบอกไปถามมาหลายท่านแล้ว ถามมาหลายที่แล้วเขาบอกว่าไงครับ
ค่ะ เขาบอกว่าเขายังไม่รับเพราะว่าเขาไม่แน่ใจว่าเป็นทองอะไรยังไง
เขายังไม่รับเพราะไม่รู้ว่าเป็นทองอะไรชี้ไม่ได้
ใช่
ชี้ชัดไม่ได้
ค่ะ
นะครับ แล้วแต่มันก็หนักมากทำให้พี่สงสัยเหรอ
เขาไม่ทราบเหมือนกันเป็นของยายอะยายที่ว่าเขาให้แม่มาก็เกือบ100 ปี
เกือบ100 ปีเลยนะครับโอ้โหงานเข้า
แม่ตอนนี้แม่ก็91 ปี
คุณแม่คุณพี่91แต่คุณแม่รับจากยายมาอีกทีมันก็เลยทำให้คุณพี่เนี่ยสงสัยนะครับว่าเอ้ยมีทองผสมหรือเปล่าหรือเป็นโลหะประเภทไหนถูกต้องไหมครับอ่ะผมจะให้เพื่อนๆนะครับเรียนรู้ไปกับคุณพี่นะครับมาจากโห ไกลมากไกลสุดๆครับ
คือเดือดร้อนแล้ว
ไม่ได้โกหกด้วยนะครับนี่จากบัตรประชาชนนี่สุราษฎร์ธานีเลยนะ
ไม่ได้โกหก คือเดือดร้อนจริงๆก็เลยว่าลองมาดู
อ๋อเดือดร้อนเหรอครับ อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวสิ่งที่เดือดร้อนค่อยว่ากันนะครับ นี่นะครับลักษณะนี้เหมือนที่ปั๊มขนมจีน
ใช่
ใช่ไหมที่เขาแบบว่าเอาขนมจีนใส่
ไม่ได้
เอาอันนี้ออกเนาะ
ต้องหมุนเกลียว
โอ้ย
แต่ว่ามันยังใช้ได้นะ
ยังใช้ได้ยังใช้ได้ผมดูแล้วมันยังใช้ได้ครับไม่ได้ชำรุดอะไรเลย
อืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมมองแล้วนะครับว่าแล้วมีน้ำหนักมากนี่คือคล้ายๆกับเครื่องปั๊มขนมจีนเลยแหละ นะครับคุณพี่ใครมีความรู้นะครับเกี่ยวกับเครื่องแบบนี้นะครับ ว่ามีราคาเท่าไหร่อะไรยังไงบอกหน่อยนะครับบอกหน่อยแล้วกัน นะครับที่สำคัญผมจะบอกคุณพี่ไว้ก่อนนะครับว่าสิ่งที่เห็นอยู่นี้มีสีเหลืองนะครับทำไมเกิดสีเหลืองเพราะว่ามันคือทองเหลืองทองเหลืองมีองค์ประกอบด้วยสังกะสี
อืม
นะครับแล้วก็ ทองแดงบวกกัน เมื่อโลหะ2ชนิดนี้นะครับรวมตัวกันมันก็จะกลายเป็นทองเหลืองสีเหลืองๆแบบนี้
อืม
อันนี้เหลืองกว่าเห็นไหมครับเหมือนทองเลยนะครับอันนี้ลูกค้านำมาขาย นะครับมาไกลด้วยเหมือนกันคิดว่ามันเป็นขันทองคำ ผมก็เลยได้เข้าเครื่องแล้วก็ให้ความรู้กับเขา นะครับแบบนี้เหมือนมาก
อืม
นะครับนี่คือสีทองเหลืองเลยครับเป็นโลหะ นะครับ คุณพี่เกิดอะไรถึงเดินทางมาไกลขนาดนี้ครับ
ก็คืออยากขายใช้หนี้ให้
อยากขายใช้หนี้ คุณพี่ว่าถ้าคุณพี่ขายคุณพี่จะนำเงินไปใช้หนี้เนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ก็ประมาณ 25,000
พี่เดินมาใกล้ๆผม 25,000 คืออย่างนี้นะครับ ผมอ่ะจะบอกว่า โลหะแบบนี้มันขายไม่ค่อยได้แต่ถ้าจะขายเป็นของเก่าของโบราณของสะสม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าราคาจะเท่าไหร่เนาะไปเอ็กซเรย์กันก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยว
จะแนะนำให้
เครื่องจะมีปัญหาหรือเปล่า
ไม่มีผมเดี๋ยวผมประคองนะเดี๋ยวผมประคองมันหนักมากครับมาจากสุราษฎร์ธานีเลย เราได้เอาชิ้นส่วนนะครับมาแล้วนะครับ ลองดูนะครับว่าจะได้ มันมีอะไรบ้างนะครับคือจะมีทองแดงอยู่ที่ 78% นะครับแล้วก็สังกะสี 17% นะครับ แล้วก็มีเหล็กนะครับ เดี๋ยวเราไปที่นู่นนะครับคุณพี่ไปเดินทางไปที่นู่น คุณพี่ครับไม่เป็นไรเนาะการที่เรารู้ความจริง นะครับมันก็คือ ความจริงมันก็คือความจริงนะครับแล้วความจริงมันเป็นสิ่งที่ อาจจะทำให้เรา สิ่งที่คาดหวังไว้นะครับอาจจะไม่สมหวัง แต่ก็ต้องมีกำลังใจนะคุณพี่ต้องมีกำลังใจที่จะสู้ต่อไปอันเนี้ยผมบอกไว้ก่อนนะครับว่า ไม่รู้ว่ามีราคาเท่าไหร่
อืม
นะครับแต่ว่าถ้าใครนะครับเห็นคุณค่านะครับถ้าใครดูคลิปอยู่เห็นคุณค่านะครับอยากจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับก็สามารถติดต่อพี่มาได้หรือติดต่อผมมาได้เนาะว่าจะให้เท่าไหร่เผื่อจะเอาไปใช้หนี้ได้บ้างนะครับผมและที่สำคัญนั่งรถมา
อืม อืม
เอารถมา
ไม่เอามากับน้องเขาค่ะ
กับน้องด้วย
เขาขึ้นมาก็เลยขอตามขึ้นมาด้วย
ก็เลยเอาง่ายๆติดรถเขามา นะครับผมก็ มี
ถ้าไว้กับร้านน้องนโมได้ไหม
ถ้าเอาไว้ร้านผมคือจริงๆแล้วเนี่ยมันมีหลายๆท่านที่นำทองเหลืองมาที่ร้านนะครับแต่เราไม่ได้รับเลยนะครับแต่ถ้าผมรับของคุณพี่เนี่ยมันจะมีมาบ่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ผมช่วยได้ก็คืออย่างที่ผมบอกนะครับนำตรงเนี้ย ถ้าใครอยากจะสะสมนะครับเป็นของเก่าของโบราณก็ติดต่อนะครับเสนอราคากันนะครับคุยกับพี่ได้เนาะคุยกับพี่ได้เอาอย่างนั้นดีกว่านะครับผม มีของที่จะให้พี่นะครับเป็นสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆแต่ผมไม่ออกสื่อแล้วกันเนาะนะครับผมจะช่วยในเรื่องของการเดินทางแล้วกันนะครับ คุณพี่รู้สึกยังไงบ้างมาหาผมที่นี่เห็นน้ำตาคลอตลอดเลย
ก็ดีใจค่ะ
ขอให้ผ่านไปได้นะพี่นะผ่านไปได้เดี๋ยวก็ ผมเชื่อว่า ตอนนี้กำลังใจเราอาจจะแย่ แต่สิ่งที่มันดีที่สุด เราก็ได้พิสูจน์แล้วนะครับเราได้พิสูจน์แล้วนะครับเรา ลองหาทางดูนะครับฟังธรรมะเผื่อจะเจอทางออกนะครับ ขอบคุณพี่ครับสวัสดีครับ